สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 66 พบกับผมกิตติพงศ์ที่ปรึกษาของ IV Global นะครับ แน่นอนครับเรื่องของ Geographic ในเรื่องของสงครามยูเครนนั้นละไปอยู่ที่ว่ายูเครนจะ ยอมเจรจาเมื่อไหร่ ขณะที่ South China Sea นั้นก็อยู่ที่จีนกับไต้หวันที่ซ้อมรบกันอยู่ และที่อเมริกาพยายามจะซ้อมรบกับไต้หวันด้วย และซ้อมรบใน เกาหลีใต้และเกาหลีเหนือทะเลตรงนั้นเองที่จะทำให้เกิดสงครามในอนาคตในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ ขณะเดียวกันชัดเจนครับเพื่อขายอาวุธสงครามให้แถบนี้ทั้งนั้น และพยายามจะสร้างประชุมที่แคมป์เดวิดนั้นตกลงในเรื่องของความมั่นคง ตั้งกองกำลังทหาร และก็เรื่องของชิปเซมิคอนดักเตอร์ท่านเองที่จะสกัดกั้นจีนไม่ให้พัฒนาทางนี้ไปเรื่องของระบบ high-end ในระบบของ AI ที่จะเติบโตแข่งขันแข็งแกร่งเรื่องของ mobile ทุกอย่างที่เป็น ชั้นสูงขึ้น นี่คือภาพรวมนะครับ กลับมาดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ที่ผมเชิญชวนถึงยังยืนยันว่าจากนี้ไปต้นไปเรื่องของ global recession มันชัดเจนแล้วครับ ที่อเมริกาประชุมกันที่แจ็คสันโฮล24-26 นี้ weekend จะมีปัญหาแถลงโดยอย่างไร ถ้าเทรนด์ของ inflation ยังสูงขึ้น ทั้งแก๊ส ทั้งน้ำมันและ commodity และ agriculture ชัดเจนแล้วครับ เพราะวัตถุดิบต่างๆ jump ขึ้น ข้าวสาลี jump ขึ้น เพราะทะเลดำส่ง ออกมาไม่ได้ในเรื่องของธัญพืช ชัดเจนแล้วครับ นี่คือภาพรวมของเงินเฟ้อเริ่มจะเกิดมา ในเดือนหน้านั้นเฟดไม่น่าจะขึ้นดอก แต่อาจจะขึ้นครั้งสุดท้ายในไตรมาสที่ 4 คือเดือน 1 November หรือจะเป็น December สิ้นปี นี่คือภาพรวมก่อนที่จะ cut rate ลงใน quarter 2 ปีหน้าในเดือนพฤษภาโอกาสนั้นค่อนข้างสูงเพราะโหมด recession มันมาแล้วเป็น soft landing ขณะที่ประเทศจีนนั้นเศรษฐกิจก็อ่อนแอในเรื่องของ property เรื่อง country garden นั้นก็ล้มละลาย ขนาดเอเวอร์กินประกาศล้มละลายในวันที่ 17 ที่ตลาดนิวยอร์กนั้นเพื่อไม่ให้ถูกยึดทรัพย์ในสิ่งหลายอย่าง นี่คือภาพรวมนะครับ นี่คือภาวะของเศรษฐกิจโลกว่า soft landing นั้นเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเศรษฐกิจถดถอย ทุกอย่างบริษัทต่างๆ ทั่วโลกนั้นถดถอยลงและการส่งออกก็มีปัญหาขึ้น ทั้งในสภาพของยุโรป ในเรื่องของอเมริกาเรื่องของจีน ทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่น ในเฉพาะเอเชีย Southeast Asia ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นแม้แต่ไทย มาเลอินโดฟิลิปปินส์และปัญหาของอินโดนีเซียเรื่องของมลภาวะชัดเจนครับ เขาถึงเชิญชวนให้ ประชาชนนั้นใช้อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า EV ปีหน้าเป็นต้นไปตั้งแต่ไตรมาส 4 นี้ จะเห็นชัดเจนนะทุกคนแข่งขันกันสูง ที่จะลดบทบาท สันดาปลงและใช้อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า EV ซึ่งต้องใช้แบตเตอรี่ลิเธียมและ คาร์บอนไดออกไซด์ทุกอย่างที่จะ ลดมลภาวะชัดเจนครับเขาถึงได้หาแบตเตอรี่ซอลซึ่งประเทศไทยเป็นโอกาสเช่นเดียวกันนะครับซอลแบตเตอรี่นี่คือภาพรวมที่ดีกว่าแต่ต้องใช้การพัฒนาสูงมากนี่คือภาพรวมนะครับฉันเชิญชวนเลยว่าสกิจการลงทุนทุกคน Fund Manager นั้น move เข้าอยู่ Healthcare Sector และกลุ่มของ เทคโนโลยี AI Chip Semiconductor เพราะอเมริกาบล็อกจีนในเรื่องของ 3 ส่วนเลยครับคือ High End วัตถุดิบต่างๆที่เกี่ยวกับ raw material และในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องที่ผลิต AI ทั้งหมดได้ในเรื่องของชิปเซมิคอนดักเตอร์ใช้ partner ทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นบล็อกจีนตั้งอุตสาหกรรมโรงงานที่อเมริกานี่คือภาพรวมนะครับฉันไม่ต้องแปลกใจที่จีนลดถดถอยลงเศรษฐกิจเพราะโควิดและอุตสาหกรรมต่างๆเคลื่อนย้ายออกนี่คือภาพรวมนะครับการลงทุน allocate ให้ดีจากนี้เป็นต้นไปกับดูเมืองไทยครับ ในวันพรุ่งนี้ 22 จะมีการโหวตนายกหรือไม่ดูวันนี้ครับที่จะมีแถลงกันทั้งหมด 14 พรรค 317 เสียงจะเสนอชื่อเศรษฐาเป็นนายกจริงหรือไม่ที่จะโหวตกันแน่นอนและการพัฒนาเพราะเราช้ากว่านี้ไม่ได้ละเข้าสู่เกือบ100 วันละต้องประเทศต้องเดินเข้าหน้าฉะนั้นจะเป็นหลอมรวมรัฐบาลแห่งชาติใกล้เคียงมากที่จะบริหารประเทศชาติใน 2 ปีแก้ไขรัฐธรรมนูญและจะมีการเลือกตั้งใหม่หรือไม่ในอนาคตนี่คือภาพรวมครับฉะนั้นโดยภาพรวมต่างๆเหล่านี้นะครับผมเชิญชวนปรับ portfolio ให้ดีนะครับ ชัดเจนนะครับ overweight เข้าไว้นะครับกลุ่ม Healthcare BH ก็ปรับหลังจาก Earning jump ขึ้นเพราะตะวันออกกลางเข้ามาในโรงพยาบาล BH เยอะมากรองลงมาคือ BDMS จะเห็นชัดเจน Analyst ได้เริ่มปรับพอร์ตเป็น 300 320 บาทในปีหน้าเป็นต้นไปละสำหรับ BH Consol เก็บหุ้นให้ดีขณะที่ BDMS เจ้าของชอบขายอยู่นั้นเราไม่รู้ว่าเขารู้ว่าดีกว่าเราแน่นอนแต่ก็เป็นจังหวะอยู่ดีนะครับ BDMS ก็เป็นโรงพยาบาลที่อันดับ 2 ที่ใหญ่ที่ทุกคนสนใจในการลงทุนและ Dividend Yield เช่นเดียวกันขณะที่น้ำมันนั้นในไตรมาสที่ 4 ก็เล่นเป็น power play ในเรื่องของ cycle เพราะราคาคงจำขึ้นเพราะสำรองอเมริกาลดลงและรัสเซียกับซาอุดิอาระเบีย cut output ลงในเดือนหน้าอีก 1.5 ล้าน บาร์เรลต่อวันอีกนี่คือทำให้ราคาน้ำมันก็สูงขึ้นกลับมาใหม่ทดสอบกันใหม่อีกที่ 85-90 เหรียญ sector นี้ก็คือ Trading Play ไปเรื่อยๆในของ Cycle แต่สิ่งที่ให้ลงทุนยังยืนนะว่าชิปเซมิคอนดักเตอร์สงครามนี้อีกยาวนานและจะเติบโตแกร่งใน 10 ปีข้างหน้าพร้อมกับอุตสาหกรรม EV รถยนต์ไฟฟ้าเก็บให้ดีนะครับยังยืนยันและในเรื่องของ Banking KBank BBL SCB กรุงไทย TTB ยังไงต้องกู้ให้กับรัฐบาลที่ต้องกู้ไม่ต่ำกว่า 500,000 ล้านในการพัฒนาประเทศชาติหลังจากตั้งรัฐบาลเสร็จในสิ้นเดือนนี้และเข้ามาบริหารประเทศในเดือนกันยา เดือนหน้าเป็นต้นไปนี่คือภาพรวมนะครับฉะนั้นเลือกลงทุนขณะที่ แน่นอนครับพลังงานทดแทนเพราะ ESG กำลังแข่งขันและบล็อกเก็บภาษีแพงขึ้น 40% ในเรื่องของ pollution climate change ธุรกิจที่จะเติบโตคือพลังงานแสงอาทิตย์จะเติบโตแกร่งมาก โดยเฉพาะเกา GPSC B กีมและอุตสาหกรรม EV คือรถยนต์ไฟฟ้าชัดเจนครับ ฉะนั้นเลือกลงทุนให้ดียังยืนยันว่าชิปเซมิคอนดักเตอร์นั้นคือ Delta HANA KCE และก็ Qualcomm ได้ประโยชน์ใน 3-4 ปีนี้แน่นอนเพราะ demand สูงมากทุกคนต้องเซ็น contract เพื่อเอาวัตถุดิบประกอบอุตสาหกรรม EV และแบตเตอรี่ลิเธียมต้องใช้ PC board ทั้งนั้นในการควบคุมในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า EV ทั้งหมดและชิป AI ที่พัฒนาเติบโตสูงขึ้นเช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมนะครับฉะนั้นคอนโซลนั้นน่าจะใกล้จบรอบแล้วเรียบร้อย จะเป็นจังหวะขาขึ้นของตลาดหุ้นไทยในไตรมาสที่ 4 นี้เป็นต้นไปแข่งกับ Regional ที่ทุกคนเงินไหลบ่าเข้ามาใน EM Emerging Market อยู่ที่ปัญหาของจีนนั้นจีนก็จะ solve ปัญหาในสิ่งที่ดีขึ้นแน่นอน ทุกคนอาจฉีดเงินเข้ามาในระบบขณะที่ยุโรปกับอเมริกานั้นยังต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อหยุดเงินเฟ้อนี่คือเงินทุนที่ไหลบ่าในอุตสาหกรรมลงทุนทั้งในโดยตรงและทางอ้อมฉะนั้นบอนด์ที่ยังพันธบัตรอยู่ที่ 5 ถึง 5.5% อยู่นั้นใน Fixed Income ก็ยังอยู่ใน sector นี้แน่นอนขณะที่ค่าเงิน currency ดอลลาร์ยังมีความต้องการสูงมากก็ยังสูงอยู่ใน maintain อยู่ตรงนี้ทำให้เงินบาทเราอยู่ที่ 35 ถึง 35.75 ตลอดไตรมาส 3 นี้เป็นต้นไป เลือกการลงทุนให้ดีนะครับ ยังไงโอกาสทดสอบในสิ้นไตรมาส 3 1,600 1,620 จุด ไตรมาส 4 1,700 จุดได้แน่นอน เลือกลงทุนครับ สวัสดีครับ